อัปเดตมนต์รักลูกทุ่งหน่อยที่ตอนนี้เป็นไงบ้าง
สวัสดีครับพี่ชัยแฮกนะครับก็ทำละครนะครับมนต์รักลูกทุ่งอยู่ตอนนี้ก็อัปเดตนะครับตอนนี้ก็ถ่ายทำไปแล้วประมาณ 60-70% ครับผมก็เหลืออีกไม่กี่คิวแล้วนะครับแล้วก็ยังมีเหลือฉากใหญ่ๆฉากสำคัญสำคัญซึ่งจริงๆแล้วเราก็ ช้าในเรื่องของการเตรียมงานอย่างเช่นเรื่องนี้เนี่ยเราก็จะมีในเรื่องของการแต่งงานด้วย ใครที่จะได้ชมมนต์รักลูกทุ่งเวอร์ชั่น2567นี้นะครับจะได้เห็นคล้าวกับทองกวาวแต่งงานเราก็จะเห็นกันแบบว่าคนต่างจังหวัดเขาแต่งงานกันยังไงจัดงานประแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีฉากใหญ่ที่สำคัญนั่นก็คือฉากงานวัดซึ่งเป็นฉากที่ยิ่งใหญ่มากอันนี้ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามชมกัน
มีความแตกต่างกับเวอร์ชันก่อนหน้านี้ยังไงบ้างพี่
คือแตกต่างอยู่แล้วนะครับโดยที่อย่างที่เราบอกว่าเราทำในยุคปัจจุบันด้วยอะไรด้วยแต่มันก็จะมีกิมมิคในเรื่องของความเป็นมนต์รักลูกทุ่ง ก็ยังคงอยู่นะครับบอกได้เลยว่า น้องมิวสุประสิทธิ์กับชาลอตเนาะคล้าวทองกวาวเวอร์ชันนี้หรือแม้กระทั่ง คิมมอนที่เล่นเป็นแว่นเนาะแล้วก็น้องเปากิ่งการเล่นเป็นบุปผาเนี่ย รับรองว่าทุกคนจะชื่นชอบและรักตัวละครเหล่านี้มากๆและอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่แตกต่างนั่นก็คือทองกวาวเวอร์ชันนี้มันจะมีความรู้สึกว่ามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเป็นสาวสมัยใหม่นะครับ ความรักก็อีกเรื่องหนึ่งการทำงานหาเงินก็อีกเรื่องหนึ่งทองกวาวแบบเป็นตัวแทนผู้หญิงยุคใหม่อะแต่ก็ถามว่ารักคราวไหมก็รักแต่มันจะมีในเรื่องบางจุดบางอย่างที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้ติดตามว่า เฮ้ยมันเป็นผู้หญิงยุคนี้จริงๆ
แล้วเพลงล่ะสีสันของเรื่องเลยเพลงนี่คือรีมิกซ์ใหม่หมดเลยหรือเปล่าพี่
เพลงทำใหม่นะครับร้องใหม่แล้วก็เพลงเก่า5เพลงเพลงใหม่5เพลงซึ่งเพลงเก่าก็มี10 หมื่น 10 หมื่นตอนนี้น้องมิวก็เข้าห้องอัดเรียบร้อยแล้วมนต์รักลูกทุ่งก็จะมีแบบทั้งเวอร์ชั่นเดิมและเวอร์ชั่นใหม่ที่ทุกคนจะได้ฟังแบบเฮ้ยแล้วไม่รู้สึกว่ามันแปลกไปกว่าเดิมเยอะ
มีอะไรแปลกใหม่บ้างพี่เนี่ย
มีแปลกใหม่แล้วแม้กระทั่ง10 หมื่นก็จะมีจังหวะแรปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็อัดไปแล้วแล้วก็มีเพลงใหม่ที่ชาลอตร้องแล้วก็ อย่างเวอร์ชั่นเก่าๆก็จะมีเพลงอะไรนะ มาทวงสัญญาใช่ไหม ของเราเวอร์ชันนี้มาตามสัญญา
เปลี่ยนแนวไปเลยเหรอ
เปลี่ยนไปพี่คล้าวจะมาตามสัญญามาตามอะไรยังไงเขาเคยสัญญาอะไรกันไว้อันเนี้ยจะมาตามสัญญา
แต่งใหม่ทุกอย่างใหม่หมดเลย
แต่งใหม่แต่งใหม่คนแต่งเพลงก็เป็นอาจารย์เรืองยศนะเรืองยศพิมพ์ทองที่เคยทำเพลงมนต์รักลูกทุ่งตั้งแต่เวอร์ชันแรกเลยตั้งแต่พี่ตัวสรัญยูกับ น้ำผึ้งแล้วก็พี่ยีนศิลาแรงนะครับแล้วก็ ทีมพี่อ้ำทีมมิกทีมนี้คือเป็นทีมที่ปึกมากในวงการเพลงลูกทุ่งทุกคนก็จะรู้ว่า รุ่นครูเลยแล้วทุกคนมาทำเวอร์ชันนี้แต่ไม่ใช่ว่าจะเชยนะบอกได้เลยว่าโอ้โห ฟังแล้วยังรู้สึก happy มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวเพลง ตุลานี้จะเริ่มปล่อยแล้วทุกคนจะเริ่มได้ฟังเพลงกันแน่นอนนะครับแล้วก็บวงสรวงฝากไว้เลยเนาะบอกไว้ตั้งแต่บอกที่นี่แรกเลยนะ 17 มกราบวงสรวงเพราะละครเราออกอากาศวันแรก 26 มกราคม 2567 วางไทม์ไลน์เรียบร้อยแล้ว
นี่วางไทม์ไลน์แล้ว
และวันที่ 26 เนี่ยก็จะมี fan meet มีการได้พบปะคล้าวทองกวาวและนักแสดงทั้งหมด ก่อนที่จะได้ชมละครจริงตอนกลางคืน ช่วงกลางวันเรามี meeting กันแน่นอนครับ
จ๋าปัญหาอุปสรรคมีอะไรบ้างในเรื่องนี้
ตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่าถ่ายละครหน้าฝนเนาะสิ่งที่เจอ ก็เรื่องของฝน แต่ถามว่ามนต์รักลูกทุ่งอ่ะมันก็ต้องเจอทุ่งนาฝนตก มันก็ทำให้เห็นความชุ่มฉ่ำความเป็นสีเขียว ความเป็นธรรมชาติของท้องทุ่งนา แต่ก็อีกอย่างหนึ่งเรื่อง location คือบางทีถ่ายกลางทุ่งอ่ะแล้วอย่าลืมว่ามันมีโคลนอ่ะโคลนบางทีเดินแล้วหนาขนาดเนี้ย แต่นักแสดงเวลาเข้าฉากนี่เดินแบบ เดินเหมือนไม่มีขี้โคลนไม่มีอะไรติดที่เท้าทุกคนตั้งใจมาก ทุกคนแบบพยายามมากๆ แล้วก็อย่างที่บอกว่า หลายๆฉาก ถ้าใครเคยเห็นแล้ว บางทีใน TikTok ตอนนี้ต้องฝากด้วยนะใน TikTok #มนต์รักลูกทุ่ง2567 ตอนนี้ 16 ล้านวิวแล้ว
ว่าทวิตเตอร์ขึ้นทะยานเลยนะ
16 ล้านวิว 16 ล้านวิว คือละครเราเพิ่งแบบยังไม่ทันออกอากาศแต่ได้รับการต้อนรับ ลองไปติดตามชมมีคลิปสนุกสนานอยู่ในนั้นเยอะมากเบื้องหลังคือเราทำละครเวอร์ชันนี้ เราอาจจะไม่ได้ปิดเหมือนละครอื่นๆ เรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะให้คนดูเนี่ยได้เสพเบื้องหลัง แล้วเพื่อที่จะให้เขารอดูเบื้องหน้า แต่หลายๆ คนอาจจะคิดว่าการที่เอามาเปิดเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวแฟนละครเวลาดูละครแล้วจะไม่สนุกหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วยุคนี้มันแตกต่างจากยุคเมื่อก่อนมาก เพราะเราอย่าลืมว่ายุคนี้เป็นยุคโซเชียล ดาราไปไหนทำอะไรเนี่ย ทุกคนเห็นหมด ฉะนั้นในเรื่องนี้เราก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่จำเป็นจะต้องปิด ก็ให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็ได้เสพเบื้องหลังกันอย่างสนุกสนานอย่างเต็มที่
สุดท้ายแล้วคาดหวังอะไรกับละครเรื่องนี้บ้างพี่
อะไรนะครับ
คาดหวังอะไรกับละครเรื่องนี้บ้าง
ละครเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นมิติใหม่นะครับในของการรีเมคละครแล้วก็เอามาตีโจทย์ใหม่ ก็สิ่งหนึ่งคาดหวังก็คือเราคาดหวังแฟนคลับรุ่นเก่ายุค 90 รุ่นตั้งแต่พี่ตัวจนถึงรุ่นปอทฤษฎี 3 รุ่นที่เล่นมาพี่ป๋อณัฐวุฒิด้วยเนี่ยเราเชื่อว่าแฟนคลับรุ่นนี้เราก็จะรักษาไว้ เราก็ยังให้เขาได้อิ่มเอิบซาบซึ้งแต่ คาดหวังเวอร์ชันนี้จะได้กลุ่มวัยรุ่นเพิ่มมากขึ้นครับ
สุดท้ายฝากหน่อยพี่เรื่องนี้
ฝากด้วยนะครับมนต์รักลูกทุ่ง 2567 ใครที่เป็นแฟนคลับน้องมิว น้องชาลอตน้องคิมมอน น้องเปา น้องเปียโน น้องเทเลอร์ แล้วก็นักแสดงรุ่นเก่า พี่ทัศน์ณ ตะกั่วทุ่ง พี่แจ็คธนพล ต่ายสายทาน ต้อมรัชนีกร ได้ชมกันแน่นอน รับรองว่าสนุกอ๋อพี่เอ็กไฮเจ็คด้วย และน้องโตนนท์ด้วย เยอะมากดาราเรื่องนี้
ยังไง on air ครับ
26 มกราคม 2567 คืนวันศุกร์เวลา 4 ทุ่ม 45 นะครับมนต์รักลูกทุ่งฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ